เฮ้ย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 จริงเหรอจริงเหรอ
หลายแรกเดี๋ยวมาเดี๋ยวยอดมาเดี๋ยวยอดมา
ร้านแรกแตกเหรอ จริงป่ะเฮ้ย
เอาดีๆ
FC กันจอมพลัง
901,000 901,000 901,000
กระปุกใหญ่อะ
FC พี่กันพี่ดิว
900,000ที่รักขอล้านหนึ่งได้ไหม
เออ
ถ้าได้ล้านหนึ่งบริจาคให้พี่กันตอนนี้100,000
1 ล้าน เฮ้
จบ จบ
ย
ถ้าพี่ดิวได้ยอดขายล้านหนึ่งพี่บริจาคให้พี่กัน100,000จบ
ไปถึงเหรอจริง10 ล้านไปถึงเหรอถ้า
10 ล้าน
10 ล้านนะเอาตรงนะ
ขอ10 ล้านใจได้ไหมครับ
ชีวิตนี้เนี่ยยังไม่เคยได้10 ล้านหัวใจเลย
โอ้โห
จะถึงไหมอ่ะ
อยากได้นะ
ถึงไหม
อยากได้นะอยากได้นะอยากได้นะ
ได้เหรอ ได้เหรอ 10 ล้านใจโอ้โห
รักพี่กันแล้วกดโอนด้วยนะครับกดโอนด้วยกด
ไม่
เฮ้ย
โอนด้วย
ผมตาเหลือกเลยเฮ้ย
กดโอนด้วย
เป็นไปได้ไงวะ ขนาดนี้เลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
พี่กัน
นี่ไรแล้ว
ครับ
จบไหม
ขอบคุณ
ยอดวันนี้ครับพี่กันอ่ะยอดของพี่ดิวครับพี่
ตะกร้า โอเค
โอ้ถึงขั้นเจ้าของบอกว่าโอเคแล้วอ่ะโอ้ถึงขั้นเจ้าของบอกขอเลย
มา โอ้ยยังไหลอยู่อีกยังไหลอีก
ขอ
โอเคอ่ะ
อ่ะ ถ่ายรูปหน่อย
วันนี้นะครับ
ถ่ายรูป
ครีมไข่มุกนะครับ
ตะกร้าแร กของครีมไข่มุกของคุณดิว
ครับ
นะครับ
ปิดไปได้
1,674,987 บาท แล้วยังไหลยังของ
ชำระ
ขอบคุณนะ
แท้
ไปด้วย
ครับ
ทุกคนของแท้ของแท้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
เฮ
ช็อปกันและกันขอบคุณครับ
นี่จะ1.7 ล้านแล้วไหล จะนี่1.7 ล้านแล้วเอาจริงขาดอีก 8,000 ล้านเจ็ดนะนี่
ผมว่า1.7 ล้านแล้วครับตอนนี้
แอดมินดึงตะกร้าออกก็ได้ครับ
เกรงใจพี่ดิวบอกเกรงใจ
ดึงออกยัง เจ้าของแบรนด์ร้องดึงออก
ดึงออกดึงออกเลยครับดึงออก
โอ้โหเจ้าแบงค์ร้องเอาออกเอาออก
ดึงออกเลย
เอา1.7 ล้านแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
แอดมิน
โอเคโอเค
พอแล้วเยอะมากแล้วครับ
แอดมินเอาตะกร้าออกเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเจอแบรนด์แรกเข้าไป1.7 ล้านเดี๋ยวผมต้องขอขิง
ขอบคุณพี่กันจอมพลังนะครับ
ใน ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ I love TikTok I love TikTok I love TikTok ผมบอกให้นะ หลังบ้านสอนผมว่าอะไรรู้ป่ะถ้าผมพูดอะไรผิดต้องพูดคำว่า I love TikTok I love TikTok
I love I love TikTok นะ
ผมไม่เคยอย่างนี้เลยนี่ครั้งแรกในชีวิตผมตอนนี้อะไรก็ต้อง I love TikTok ไว้ก่อน
ทำตัวไม่ถูก
ครับไปโชว์ก่อน
เออ
ตะกร้าแรกคือใครดูอยู่ให้อยู่ ตะกร้าแรกคือใครดูอยู่วันนี้จบที่ไหนพี่เอก
หนึ่ง
ยังไม่รู้เลย
1,700,000 บาทครับ เฮ้ยไหลอีกแล้ว
ไหลอันนี้ตะกร้าออกใช่ไหมโอเคยังไหลอยู่นะ
ใครอยากไปใช่ไหม แต่ว่ายังไหลอยู่คนตามเขาไป